คุณน้าคะคุณน้า คุณน้าแสดงละครเป็นไหมคะ
น้าเป็นคนส่งอาหารจ้า
แต่ดูแล้วคุณน้าเหมือนกับเขามากค่ะ เขาก็เป็นคนสวยเหมือนกับคุณน้าค่ะ
แล้วจะให้น้าแสดงเป็นใครล่ะคะ
คุณน้าช่วยแสดงเป็นแม่หนูหนึ่งวันได้ไหมคะ แม่หนูเขาเสียไปตั้งแต่หนูยังเด็ก แต่วันนี้เป็นวันเกิดของหนู หนูเลยอยากรู้ว่าถ้าสมมติว่ามีแม่อยู่ในงานวันเกิด มันจะเป็นยังไงคะ
อ๋อ เมื่อกี้น้าโกหกหนู งานส่งอาหารเนี่ยเป็นงานอดิเรกของน้า จริงๆแล้วน้าเป็นนักแสดงต่างหาก
จริงเหรอคะ
จริงสิคะ ไป Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. สุขสันต์วันเกิดนะคะคนสวย นี่เป็นของขวัญวันเกิดของหนู ตุ๊กตาตัวนี้จะอยู่เป็นเพื่อนหนู หนูจะได้ไม่เหงานะคะ
ขอบคุณค่ะ
แล้ววันนี้อยากไปเที่ยวไหนไหมเดี๋ยวน้าจะพาไปทุกที่เลย
หนูอยากไปเที่ยวสวนสนุกค่ะ
ได้สิ เดี๋ยวน้าพาไปเนาะ โอเค เสร็จภารกิจแล้ว
คุณน้าคะ ถ้าเกิดว่าหนูขอเช่าคุณน้าอีกได้ไหมคะ
ได้สิคะ แต่ว่าครั้งนี้นะไม่รับเงินนะ นะถือว่าเป็นช่วงทดลองงานก็แล้วกัน
โอเคค่ะ คุณน้าคะ หนูขอเรียกคุณน้าว่าแม่ได้ไหมคะ
ได้สิ
แม่คะ
จ้า ลูก